โอ้ยได้เลยเว้ยรูปร่างได้เลยอ่ะ
หุ่นได้เลยเนาะ fit firm
โอ้โหนี่ถ้าผมรูปร่างอย่างนี้เนี่ยผมไม่คุยกับใครเลยนะ
ทำไมฮะ
ผมแอคไม่คุยกับใครด้วยเอาจริง
ไม่แล้วทุกวันนี้มีใครคุยไหมฮะ
ไม่มีใครคุยด้วยเลย
คุณนัททำอาชีพอะไร
นัด
ตอนนี้ก็เป็นพวกรับงานฟรีแลนซ์ทั่วไปครับ
โอ
เช่
้
น
ฟรีแลนซ์
เช่นก็ออกงานตามบูธเวลามีโฆษณาใช่ครับประมาณ
MC
นี่ไงรับงานเดินแบบวันเกิดพี่ดีกว่า
นั้น พี่ครับ เดินแบบ ไหนอะครับผม
Private party private party
เดินแบบตัวปิวๆเลยอะเสื้อผ้าไม่ต้อง
แต่แบบมีแต่แนวนี้ทั้งนั้นเลยนะมีแต่แนวนี้ทั้งนั้นเลยนะ
คนในงานก็จะอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเปลืองเสื้อผ้าคิดเยอะ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับอยู่ที่ฝีมือครับ
ถ้าอย่างเฮียหมูทำได้คนทุกคนทำได้หมด
จริง
นะโอเค
ครับผม ได้
โอ้ยมันไม่ใช่มันอัจฉริยะ
มาลุ้นกับนัดกันจะทำได้ไหมถ้าพร้อม ไปครับ เอาละครับ ล้อข้างๆนะครับเทคนิคยังเหมือนเดิมนะครับ มาอย่างรวดเร็วจะทำได้ไหม เอาละครับผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
หล่อแล้วเก่งอ่ะดูดีอ่ะ
เก่งแบบนี้ครับรับไปเลยครับบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาทครับ
ผมขอเลยได้ไหมเพราะในชีวิต
มีเพื่อนร่วมดูทีวีหรือยัง
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเว้ย
พี่เอกกี้ว่างปะครับ
ว่างทุกวันเลยทุกคืน
ถามดูเฉยๆครับ
พี่รูดเสาไปก่อนใช่ไหม
เอ๊ะ จะอายดีไหม
ขอให้ไม่ได้เอ้ยขอให้ได้
ขอบคุณครับ
มาลุ้นกับน้องนัทกันนะครับจะทำได้ไหมถ้าพร้อม
ใจเย็นครับ
ไปครับ สองรางวัลแล้วคนนี้
สองรางวัลแล้วโอ้ยรูปหล่อแล้วได้ด้วย
รับไปเลยครับทีวี LED 39 นิ้วมูลค่า 14,590 บาท ยินดีครับ